แล้วก็สมัยเด็กๆวัยรุ่นนะบาสวอลเลย์บอล แต่หลังจากนั้นก็ไม่เล่นกีฬาอะไรแล้วก็ยิงปืนอย่างเดียวยิงปืนยิงจนประสาทหูเสียไปหมดแล้ว สายตามันก็ตาข้างนี้ต้องไป แย่เลยน้ำมันปืนเข้าตาเมื่อก่อนชอบเป็น sniper ไง600 เมตรต้องยิงลูกมะพร้าวกันให้ได้อะไรเงี้ยขยายไป800 เมตรอะไรเงี้ย แต่เดี๋ยวนี้ก็ ไม่เอาแล้วไม่ยิงไม่ฆ่าใครเอาไว้ป้องกันตัวอย่างเดียวนะมา
มีตำรวจ3จังหวัดนะครับเขาขอวิธีดูแลตัวเองที่ 3จังหวัดหน่อย3จังหวัดชายแดนภาคใต้
ฮะ ไอ้น้องอยู่3จังหวัดชายแดนภาคใต้ใช่ไหม แผนที่ดีที่สุดคือไม่มีแผน เขาหลับให้ตื่นเขาตื่นให้หลับ นอนสูงให้นอนคว่ำนอนต่ำให้นอนหงาย พอเข้าใจความหมายใช่ไหม อย่าไว้ใจทางอย่าวางใจคน แต่งเครื่องแบบ นั่นคือสัญญาณบอกตายไม่ใช่สัญญาณบอกฝ่ายนะ ผมเห็นคุณแต่งเครื่องแบบมาผมรู้ว่าคุณเป็นเจ้าหน้าที่แล้ว แต่ผู้ก่อการร้าย เขาเป็นชาวบ้านเราแยกไม่ออกนะครับ ส่วนไอ้เทคนิคอะไรไม่ต้องพูดถึงกันนะครับเรารู้ผมรู้นะครับผมรู้นะฮะ ปืนไม่ต้องไปแต่งตัวเป็นนักรบลาซาด้า ไอ้นักรบลาซาด้านะกูเห็นโอ้โหมึงซื้อกันชิบหายแล้วหมดเป็นหมื่นเลยไอ้นี้อันนี้อันนี้ ไปซื้อกระเป๋าตลาดนัดมาใบหนึ่งกระเป๋ายีนน่ะ ที่ใบ200กว่าบาทนะ ตรงนั้นใส่ไปเลยลูกมีผ้ากำม้ารองก้นแมกกาซีนกี่แม็ก5แม็ก6แม็ก อีตรงเล็กๆก็ระเบิดอีก2ลูกนะครับ แล้วก็ยาแก้ปวด ยาแก้ปวด อย่าไปคิดว่าใครจะช่วยได้หรือออกในที่เกิดเหตุได้บางทีคนเข้าไปช่วยไม่ได้ยาแก้ปวดผมจะมียาชาด้วยไงจะมียาชาสำหรับที่จะไว้พึ่งตัวเองยาแก้ท้องเดินไฟฉายไฟแช็กอะไรอยู่ในเป้นอนก็หลับไปทั้งอย่างนั้นแหละปืนก็กำเขาไว้ปืนยาวก็กำเขาไว้ มาก็ชีวิตแลกชีวิต แล้วผมจะ หนูต้องซื้อวิกด้วยนะ
อ๋อ
มีเงินนะซื้อวิกไปอันหนึ่ง คือตัดผมเกรียนมันถูกระเบียบอะไรอย่างเงี้ยนะมันขาวสามด้านอะไรอย่างเงี้ยไปไหนมันก็รู้เขาก็รู้แล้วเราเป็นเจ้าหน้าที่โอกาสที่เป็นเป้าหมายเนี่ยมันก็มีแต่ไปไหนใส่วิกเข้าอะไรเข้าก็แต่งปลอมตัวไปอย่างเขาอะอย่างชาวบ้านอะผมจะไม่แต่งเครื่องแบบเลย ขณะที่ทำงานอยู่นี่นะผมจะไม่แต่งเครื่องแบบเลย แล้วผมจะไม่ไปรถหลวงนะ ยันรถ V150 อะ รถ V150 อะ รถเมนเคลื่อนที่ ไปฝ่ายตรงข้ามเขาอัดระเบิดไว้ใต้ถนนตรงไหนก็ไม่รู้เขาอยากจะกดให้เราตายเมื่อไหร่ก็ไม่รู้นะฮะ ผมเนี่ยไปไม่มีทิศทางถ้าไปทางนี้กูก็ผ่าสวนยางกลับอีกทางหนึ่ง ดักไม่ถูก ไปไม่ให้เขารู้ไม่นั้นก็อาศัยรถชาวบ้านเขาไปป้าติดรถไปด้วยลุงติดรถไปด้วยติดท้ายรถเขาลงแล้วผมก็เดิน เรารู้เขาแต่เขาไม่รู้เรา นะครับแล้วเวลา อยู่ที่พักอยู่โรงพักอย่าประมาทก็แล้วกันนะฮะ ฝ่ายตรงข้ามไม่ได้มีศักยภาพเหนือเราเลย นะครับแต่อย่ากลัวจนหลอน ผมไม่ใส่เสื้อเกราะ ใส่เสื้อเกราะเต็มที่เลยหาหัวก็ยังโผล่เนี่ยโดนที่หัวก็ตายนะ และไปไหนเนี่ยมีกระเป๋าสะพายแบบผมเนี่ย แต่ท่านไม่ต้องเอาอย่างนี้นะมันจะดีไป ไปซื้อกระเป๋าผ้ายีนเนี่ย สะพายแพบไปเลยผ้าสามเหลี่ยมผ้ากำม้า มัดไป นะครับ มีเหตุการณ์อะไรก็ทั้งทุกอย่างพร้อมหมด พร้อมหมดนะฮะ แล้วเวลาอยู่ฐานตัวเองเนี่ย ให้คิดว่าท่านเป็นผู้ก่อการร้าย จะมายิงฐานท่านตรงไหน ท่านก็เตรียมของขวัญไว้ให้เขาจุดนั้น นะครับ เช่นฐานเราอยู่ตรงเนี้ยเราก็ไปเดินรอบฐานตัวเราเองถ้ากูเป็นฝ่ายตรงข้ามเนี่ยกูจะยิงพวกมึงตรงไหนวะ เฮ้ยจุด ชะง่อนหินตรงเนี้ย หน้าเว้ย หน้ามายิงนะก็เอากับระเบิดไป
เอาไว้ซะหน่อย
เอาเค้กไว้ตรงนั้นนะพูดภาษาเราเอาเค้กไว้ตรงนั้นนะเอากับระเบิดไว้ตรงนั้น นะฮะ ไอ้จะมาสอนออกอย่างนี้ไม่ดีว่ะเอาไว้ว่างๆแล้วผมลงไปสอนดีกว่านะ ไอ้ตรงนี้มันคนฟังมันหลากหลายไง ไม่ดีอะแต่ไม่ต้องกลัว และขี้เกียจทำฐานอะไรเงี้ยก็ลำบากแต่ว่าผมเห็นใจนะ นายเขาวางกรอบเขาไว้อย่างเงี้ยเราเป็นเด็กๆเป็นเจ้าหน้าที่เนี่ยเอาชีวิตรอดแล้วน้องไม่ต้องไปกลัวหรอกไม่ต้องไปกลัว นะครับอาวุธยุทโธภัณฑ์ให้พร้อม แล้วไป เรื่องการรบเนี่ยอย่ามาคุยทางนี้นะเอาไว้สอนอีก step หนึ่งระดับหนึ่งดีกว่านะครับมา ผมคิดว่าทุกคนเนี่ย ไอ้คนขับรถผมเนี่ยไอ้จ่าสุพรรณเนี่ยมันไปอยู่ใต้มา12 ปีนะ กลับมาคุยภาษาคน